โปรแกรมจิต ก่อนนอน ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยทำผิดพลาดในเรื่องของความรัก ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยทำผิดพลาดในเรื่องของการทำงาน ในอดีต ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยทำพลาดเรื่องการเงินในอดีตของฉัน ฉันรักตัวเอง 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 ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ฉันเคยพูดจาไม่ดีกับพ่อแม่ ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยพูดจาไม่ดีกับญาติพี่น้องของฉัน ให้อภัยตัวเองเคยพูดจาไม่ดีกับเจ้านาย ลูกน้องของฉัน ให้อภัยตัวเองที่เคยคิดร้ายกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการบ่น หรือสงสัยในตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยทำผิดพลาดมาตั้งแต่อดีต ฉันยินดีรับผิดชอบกับบทเรียนและรับผิดชอบกับตัวเอง ฉันเป็นคนที่น่าเคารพที่สุด ฉันเป็นคนที่รับผิดชอบกับชีวิตของตัวเอง ตอนนี้ฉันได้เรียนรู้ และฉันรู้สึกรับผิดชอบกับตัวฉันเอง อดีตทำให้ฉันเข้มแข็ง และอดีตที่เลวร้ายยังทำให้ฉันเข้มแข็งยิ่งกว่าเดิม ฉันรับผิดชอบกับตัวเอง ฉันรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น ระหว่างฉันกับผู้อื่น อดีตทำให้ฉันได้รับบทเรียนที่เยี่ยมยอด ฉันมีความรู้สึกที่ดีมากยิ่งขึ้น ฉันประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ในตอนนี้ฉันขอขอบคุณบทเรียนในอดีตที่ทำให้ฉันแข็งแกร่ง ร่ำรวยขึ้นมากขึ้น ฉันให้อภัยทุกคน ไม่มีใครไม่ดีหรอก มีเพียงพฤติกรรมเท่านั้น เขารับผิดชอบในส่วนของเขา ฉันก็รับผิดชอบในส่วนของฉันเช่นเดียวกัน ฉันขอขอบคุณจิตใต้สำนึกที่เก็บฉันไว้ให้ปลอดภัย แต่ตอนนี้ฉันกำลังจะไปต่อแล้ว เรามาสร้างประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมด้วยกันนะ จิตใต้สำนึกของฉัน ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ฉันขอบคุณ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ฉันขอขอบคุณที่เก็บฉันไว้ให้ปลอดภัย ฉันเต็มใจที่จะปลดปล่อยอดีตไม่ว่าจะเป็นกับผู้อื่นและกับตัวเอง หรือกับพ่อแม่ของฉัน ฉันให้อภัยทุกคนและให้อภัยตัวเองเช่นเดียวกัน ฉันไม่โทษคนอื่น ไม่ว่าฉันจะเป็นอย่างไร ฉันไม่โทษตัวเอง ต่อไปเราจะเลือกความสุข และฉันรักตัวเองมากกว่า ฉันเคารพตัวเองมากกว่า ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันจึงเต็มใจที่จะให้อภัยผู้อื่น และให้อภัยกับตัวเอง ฉันได้เรียนรู้และมีประสบการณ์ในอดีต ฉันได้เรียนรู้แล้วจริงๆ ฉันเต็มใจที่จะปลดปล่อยและความขัดสน ในทุกๆสิ่งที่ฉันได้ทำไว้ตั้งแต่อดีต เพราะอดีตทำให้ฉันเข้มแข็ง อดีตทำให้ฉันแข็งแกร่ง และอดีตทำให้ฉันมีวันนี้ ฉันให้อภัยตัวเองที่ผ่านมา ฉันเต็มใจที่จะปลดปล่อยและปล่อยวาง เต็มใจที่จะก้าวต่อไปในความหมายที่ดีกว่า ชีวิตในอดีตทำให้ฉันยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้น ทำให้ฉันพัฒนาขึ้นในทุกๆด้าน ปัจจุบันฉันให้อภัยทุกคน รวมถึงให้อภัยตัวฉันเองด้วย ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง จากนี้เป็นต้นไป ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นเจ้าของสมองอย่างแท้จริง จากนี้เป็นต้นไป ฉันเป็นผู้เข้าควบคุมอำนาจในจิตใจ และควบคุมจิตใต้สำนึกทั้งหมด ฉันรักตัวฉันเอง ฉันศรัทธาตัวฉันเอง ฉันยอดเยี่ยม ฉันอนุญาตให้ประสบความสำเร็จ นับจากนี้เป็นต้นไป เพราะฉันไม่สงสัยในตัวฉันเอง ฉันไม่กลัวสิ่งใดๆแล้ว และฉันจะไม่บ่น ไม่กลัว เพราะฉันรู้ดีว่าไม่มีอะไรติดค้างในใจของฉันอีกต่อไป ฉันให้อภัยตัวเอง และฉันจะไม่โทษตัวเองอีกต่อไป ฉันให้อภัยผู้อื่น ฉันไม่โทษผู้อื่นอีกต่อไป ทุกอย่างไม่มีเรื่องไม่ดี มีเพียงพฤติกรรมที่ไม่ดี ในทุกๆเรื่องเป็นบันไดให้กับฉัน ทำให้ฉันสำเร็จมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันขอขอบคุณจักรวาลที่ส่งบทเรียนให้ฉัน ตอนนี้ฉันได้เรียนรู้แล้ว และฉันขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ที่ให้คุณค่าจากบทเรียนนี้ ตอนนี้ฉันกำลังจะไปต่อแล้ว และฉันรักตัวเองมากพอ ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันทำให้ฉันมีความสุข ปัจจุบันทำให้ฉันมีพลังงาน ฉันรักตัวฉันเอง ฉันรักปัจจุบัน ฉันรักเธอ ฉันให้อภัยตัวฉันเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยน้อยใจกับชาติกำเนิดของฉัน ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยบ่นให้กับพ่อแม่เรื่องการเงิน ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยน้อยใจญาติพี่น้องที่ไม่สนใจฉัน ครอบครัวของฉัน ให้อภัยตัวเอง คิดว่าตัวเองอ่อนแอจนเกินไป ฉันให้อภัยตัวเอง เพราะฉันรักตัวเองมากพอ ฉันรักตัวเองมากพอ ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันเลือกอยู่กับปัจจุบัน ฉันมีความสุขกับปัจจุบัน ฉันให้โอกาสตัวเองเสมอ ฉันให้โอกาสตัวเองใหม่อีกครั้ง ฉันพร้อมจะเริ่มต้นอยู่เสมอ ฉันได้เรียนรู้แล้วกับอดีต แล้วฉันให้อภัยคนรักของฉัน ฉันให้อภัยหัวหน้าของฉัน ที่พูดจาไม่ดี บางอย่างที่ไม่ดี ประสบการณ์ในอดีต เขาไม่ได้ตั้งใจ ไม่มีใครไม่ดี มีเพียงพฤติกรรมที่ไม่ดี ฉันเข้าใจ ฉันให้อภัยทุกๆคน ฉันให้อภัยตัวฉัน ฉันให้อภัย ฉันปล่อยวาง ฉันปล่อยวาง ฉันเรียกความสุขของฉัน ฉันเลือกความสุข เก็บไว้ในใจ ฉันเรียนรู้แล้ว ขอบคุณจักรวาลที่ส่งบทเรียนมาให้ฉัน ตอนนี้ฉันเรียนรู้แล้ว ฉันได้เรียนรู้แล้วและฉันขอขอบคุณ ขอบคุณที่ให้คุณค่าจากบทเรียนนี้ ตอนนี้ฉันจะไปต่อแล้ว ฉันรักตัวเองมากพอ โชคดีกำลังจะเข้ามาหาฉัน ความโชคดีกำลังจะมาหาฉัน การเงินไหลเข้ามาหาฉัน การเงินไหลเข้ามาหาฉัน ความรักดีๆเข้ามาหาฉัน ความรักดีๆเข้ามาหาฉัน โอกาสทางด้านการงานเข้ามาหาฉัน โอกาสทางด้านการเงินเข้ามาหาฉัน ธุรกิจต่างๆนานาเข้ามาหาฉัน ลูกค้านำเงินมหาศาลมาให้กับฉัน ธุรกิจการงานของฉันเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีแล้ว ฉันร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ฉันมีรายได้แบบ Passive Income ฉันขอขอบคุณจักรวาล ฉันขอขอบคุณ ตอนนี้ฉันปลดปล่อยพันธนาการของฉันทั้งหมดไปแล้ว ฉันจะไม่โทษตัวเองและผู้อื่นอีกต่อไป เพราะทุกอย่างไม่มีเรื่องไม่ดี มีเพียงพฤติกรรมที่ไม่ดีในทุกๆเรื่อง เป็นบันไดให้กับฉัน ทำให้ฉันสำเร็จมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันขอขอบคุณจักรวาลที่ส่งบทเรียนมาให้กับฉัน ตอนนี้ฉันได้เรียนรู้แล้ว และฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ที่ให้คุณค่าจากบทเรียนนี้ ตอนนี้ฉันกำลังจะไปต่อ และฉันรักตัวเองมากพอ เขาไม่ได้ตั้งใจ ไม่มีใครไม่ดี มีเพียงพฤติกรรมที่ไม่ดี ฉันเข้าใจ ฉันให้อภัยทุกๆคน ฉันให้อภัยตัวฉัน ฉันให้อภัย ฉันปล่อยวาง ฉันปล่อยวาง ฉันเรียกความสุขของฉัน ฉันเลือกความสุข เก็บไว้ในใจ ฉันเรียนรู้แล้ว ขอบคุณจักรวาลที่ส่งบทเรียนมาให้ฉัน ตอนนี้ฉันเรียนรู้แล้ว ฉันได้เรียนรู้แล้วและฉันขอขอบคุณ ขอบคุณที่ให้คุณค่าจากบทเรียนนี้ ตอนนี้ฉันจะไปต่อแล้ว ฉันรักตัวเองมากพอ โชคดีกำลังจะเข้ามาหาฉัน ความโชคดีกำลังจะมาหาฉัน การเงินไหลเข้ามาหาฉัน การเงินไหลเข้ามาหาฉัน ความรักดีๆเข้ามาหาฉัน ความรักดีๆเข้ามาหาฉัน โอกาสทางด้านการงานเข้ามาหาฉัน โอกาสทางด้านการเงินเข้ามาหาฉัน ธุรกิจต่างๆนานาเข้ามาหาฉัน ลูกค้านำเงินมหาศาลมาให้กับฉัน ธุรกิจการงานของฉันเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีแล้ว ฉันร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ฉันมีรายได้แบบ Passive Income ฉันขอขอบคุณจักรวาล ฉันขอขอบคุณ ตอนนี้ฉันปลดปล่อยพันธนาการของฉันทั้งหมดไปแล้ว ฉันจะไม่โทษตัวเองและผู้อื่นอีกต่อไป เพราะทุกอย่าง ไม่มีเรื่องไม่ดี มีเพียงพฤติกรรมที่ไม่ดีในทุกๆเรื่อง เป็นบันไดให้กับฉัน ทำให้ฉันสำเร็จ มั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันขอขอบคุณจักรวาลที่ส่งบทเรียนมาให้กับฉัน ตอนนี้ฉันได้เรียนรู้แล้ว และฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ที่ให้คุณค่าจากบทเรียนนี้ ตอนนี้ฉันกำลังจะไปต่อ และฉันรักตัวเองมากพอ เขาไม่ได้ตั้งใจ ไม่มีใครไม่ดี มีเพียงพฤติกรรมที่ไม่ดี ฉันเข้าใจ ฉันให้อภัยทุกๆคน ฉันให้อภัยตัวฉัน ฉันให้อภัย ฉันปล่อยวาง ฉันปล่อยวาง ฉันเรียกความสุขของฉัน ฉันเลือกความสุข เก็บไว้ในใจ ฉันเรียนรู้แล้ว ขอบคุณจักรวาลที่ส่งบทเรียนมาให้ฉัน ตอนนี้ฉันเรียนรู้แล้ว ฉันได้เรียนรู้แล้วและฉันขอขอบคุณ ขอบคุณที่ให้คุณค่าจากบทเรียนนี้ ตอนนี้ฉันจะไปต่อแล้ว ฉันรักตัวเองมากพอ โชคดีกำลังจะเข้ามาหาฉัน ความโชคดีกำลังจะมาหาฉัน การเงินไหลเข้ามาหาฉัน การเงินไหลเข้ามาหาฉัน ความรักดีๆเข้ามาหาฉัน ความรักดีๆเข้ามาหาฉัน โอกาสทางด้านการงานเข้ามาหาฉัน โอกาสทางด้านการเงินเข้ามาหาฉัน ธุรกิจต่างๆนานาเข้ามาหาฉัน ลูกค้านำเงินมหาศาลมาให้กับฉัน ธุรกิจการงานของฉันเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีแล้ว ฉันร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ฉันมีรายได้แบบ Passive Income ฉันขอขอบคุณจักรวาล ฉันขอขอบคุณ ตอนนี้ฉันปลดปล่อยพันธนาการของฉันทั้งหมดไปแล้ว ฉันจะไม่โทษตัวเองและผู้อื่นอีกต่อไป เพราะทุกอย่างไม่มีเรื่องไม่ดี มีเพียงพฤติกรรมที่ไม่ดีในทุกๆเรื่อง เป็นบันไดให้กับฉัน ทำให้ฉันสำเร็จ มั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันขอขอบคุณจักรวาลที่ส่งบทเรียนมาให้กับฉัน ตอนนี้ฉันได้เรียนรู้แล้ว และฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ที่ให้คุณค่าจากบทเรียนนี้ ตอนนี้ฉันกำลังจะไปต่อ และฉันรักตัวเองมากพอ เขาไม่ได้ตั้งใจ ไม่มีใครไม่ดี มีเพียงพฤติกรรมที่ไม่ดี ฉันเข้าใจ ฉันให้อภัยทุกๆคน ฉันให้อภัยตัวฉัน ฉันให้อภัย ฉันปล่อยวาง ฉันปล่อยวาง ฉันเรียกความสุขของฉัน ฉันเลือกความสุข เก็บไว้ในใจ ฉันเรียนรู้แล้ว ขอบคุณจักรวาลที่ส่งบทเรียนมาให้ฉัน ตอนนี้ฉันเรียนรู้แล้ว ฉันได้เรียนรู้แล้วและฉันขอขอบคุณ ขอบคุณที่ให้คุณค่าจากบทเรียนนี้ ตอนนี้ฉันจะไปต่อแล้ว ฉันรักตัวเองมากพอ โชคดีกำลังจะเข้ามาหาฉัน ความโชคดีกำลังจะมาหาฉัน การเงินไหลเข้ามาหาฉัน การเงินไหลเข้ามาหาฉัน ความรักดีๆเข้ามาหาฉัน ความรักดีๆเข้ามาหาฉัน โอกาสทางด้านการงานเข้ามาหาฉัน โอกาสทางด้านการเงินเข้ามาหาฉัน ธุรกิจต่างๆนานาเข้ามาหาฉัน ลูกค้านำเงินมหาศาลมาให้กับฉัน ธุรกิจการงานของฉันเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีแล้ว ฉันร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ฉันมีรายได้แบบ Passive Income ฉันขอขอบคุณจักรวาล ฉันขอขอบคุณ ตอนนี้ฉันปลดปล่อยพันธนาการของฉันทั้งหมดไปแล้ว ฉันจะไม่โทษตัวเองและผู้อื่นอีกต่อไป เพราะทุกอย่างไม่มีเรื่องไม่ดี มีเพียงพฤติกรรมที่ไม่ดีในทุกๆเรื่อง เป็นบันไดให้กับฉัน ทำให้ฉันสำเร็จ มั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันขอขอบคุณจักรวาลที่ส่งบทเรียนมาให้กับฉัน ตอนนี้ฉันได้เรียนรู้แล้ว และฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ที่ให้คุณค่าจากบทเรียนนี้ ตอนนี้ฉันกำลังจะไปต่อ และฉันรักตัวเองมากพอ เขาไม่ได้ตั้งใจ ไม่มีใครไม่ดี มีเพียงพฤติกรรมที่ไม่ดี ฉันเข้าใจ ฉันให้อภัยทุกๆคน ฉันให้อภัยตัวฉัน ฉันให้อภัย ฉันปล่อยวาง ฉันปล่อยวาง ฉันเรียกความสุขของฉัน ฉันเลือกความสุข เก็บไว้ในใจ ฉันเรียนรู้แล้ว ขอบคุณจักรวาลที่ส่งบทเรียนมาให้ฉัน ตอนนี้ฉันเรียนรู้แล้ว ฉันได้เรียนรู้แล้วและฉันขอขอบคุณ ขอบคุณที่ให้คุณค่าจากบทเรียนนี้ ตอนนี้ฉันจะไปต่อแล้ว ฉันรักตัวเองมากพอ โชคดีกำลังจะเข้ามาหาฉัน ความโชคดีกำลังจะมาหาฉัน การเงินไหลเข้ามาหาฉัน การเงินไหลเข้ามาหาฉัน ความรักดีๆเข้ามาหาฉัน ความรักดีๆเข้ามาหาฉัน โอกาสทางด้านการงานเข้ามาหาฉัน โอกาสทางด้านการเงินเข้ามาหาฉัน ธุรกิจต่างๆนานาเข้ามาหาฉัน ลูกค้านำเงินมหาศาลมาให้กับฉัน ธุรกิจการงานของฉันเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีแล้ว ฉันร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ฉันมีรายได้แบบ Passive Income ฉันขอขอบคุณจักรวาล ฉันขอขอบคุณ ตอนนี้ฉันปลดปล่อยพันธนาการของฉันทั้งหมดไปแล้ว ฉันจะไม่โทษตัวเองและผู้อื่นอีกต่อไป เพราะทุกอย่างไม่มีเรื่องไม่ดี มีเพียงพฤติกรรมที่ไม่ดีในทุกๆเรื่อง เป็นบันไดให้กับฉัน ทำให้ฉันสำเร็จมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันขอขอบคุณจักรวาลที่ส่งบทเรียนมาให้กับฉัน ตอนนี้ฉันได้เรียนรู้แล้ว และฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ที่ให้คุณค่าจากบทเรียนนี้ ตอนนี้ฉันกำลังจะไปต่อ และฉันรักตัวเองมากพอ